อ้าวนี่ของตัวเอง ก็ไปดูแตงโมก็หิวแตงโม นี่ดูไหมเนี่ยเขาทำอะไร
เขาทำลา
เขาทำลา ยาไม่ใช่ลา
เขาทำอะไร เขาทำอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เขาทำแบบ อยากดู
ไหม หนูต้องดูให้มันมีสติลูกไม่ใช่ว่าหนูจะกินอยากกินอะไรกับเขาไปมั่วเลย มันอยู่ในโทรศัพท์มันไม่เราจะไปกินได้ไง โอเคไหม โอเคไหมคะ
เจอค่ะ
จ้า จ้าหนูต้องนั่งตรงนี้ คนละกล่องเลย
น้องเรียน เรียนอยู่เลย
เชิญเลย กินเก่งมากกินผลไม้ พ่อกับแม่ไปหาเงินตังมาซื้อให้หนูเห็นไหมเนี่ยหนูได้กินคนละกล่องเลย ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อคุณแม่พูดสิ
คุณพ่อคุณแม่
ขอบ ขอบคุณคุณพ่อบอย
คุณพ่อ
ขอบคุณคุณแม่แอน
คุณแม่แอน
ขอบคุณนะอาชี
ยายรอกิน
ขอบคุณนะอาชีด้วย ขอบคุณทุกคนเลยที่เอามาให้หนูกินด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ หนูได้กินอิ่ม โอ้ยเก่งมาก พูดอะไร <laughs> สายตาพี่บอยว้ายเห็นไหมหล่นอีกแล้ว นี่ค่ะ ขอบคุณไหมคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณไหมคะ หนูเรียน
แล้วหนูอบ
ไหน
ฉัน
อบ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 
คือเตา
ไข่ไก่ด้วย
ไข่ไก่มันตก
และอะไรนี่ลูกไก่ใช่ไหมคะ
ลูกไก่เป็น จับ
โอ้มันเจี๊ยกๆเลยเหรอลูก กุ๊กไก่มันเจี๊ยกๆอันนี้อะไรเหรอลูกหนูเหรอคะ นี่หนูถูกต้อง อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรคะ
ลูกไก่
โอ้กระต่ายถูกต้องค่ะ อันนี้อะไรคะ
ได้
หมา ถูกต้องค่ะ
ได้
อันนี้อะไรคะยักษ์เขียว ยักษ์เขียวพี่พลอยมีไหม ของพี่พลอยมียักษ์เขียวไหมคะ
ไม่มีเลยมีลูกโป่งด้วย
มีลูกโป่งด้วยเหรอคะ มีอะไรคะเนี่ย อันนี้อะไรคะ
พริก
โอ้พริกเผ็ดค่ะ พี่พลอยมีไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยของพี่ หรอ จิตะ อุ้ย น่ากลัว เอา นี่อะไรคะนี่
ไอศครีมแม่
ไอศครีม อันนี้
ไอศครีมแม่
ไอศครีมแม่
เว้ยแม่ปวดท้อง
โอ้แม่ปวดท้อง
เอ้าพ่อปวดท้อง
พ่อปวดท้องด้วย โอ้โห อ๋อ สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะสวัสดีคุณหมอพลอยค่ะ
แม่ปวดท้อง
คุณหมอกินข้าวมายังคะ
แม่กินไอติมด้วยแม่
รถซาเล้งค่ะแล้วมากี่คนคะ
แม่กี่คนค่ะ
อยู่ในถุงค่ะอยู่ในกล่องค่ะ แล้วคุณหมอ มา ไปหาคุณแม่มายังคะ
ขอบคุณแม่มาแล้วค่ะ
อ๋อ
แม่กินไอติม
แล้วคุณหมอกินไอติมมายังคะ
กินไอติมแล้ว
เอาได้กินแล้วเหรอคะ ใครซื้อมาให้คะ พูด อ๋อคุณหมอจะไปไหนคะ
ตัวจะได้ชิ้นค่ะ
<laughs> คุณหมอจะมาเช็ดเลยค่ะโอ้ยคุณหมอจะมาหายายเหรอคะเอา
ไม่
อ้าวไอปิดปากด้วยนะคะคุณหมอบอกก่อน คุณหมอบอกคุณเพชรก่อน คุณเพชรปิดปากด้วยนะ เวลาคุณเพชรไอนะคะ คุณเพชรไอด้วยนะคะ เตะน้อยเดียวก็ว่าอะไรคุณแม่บ้าน ยางเตะขาน้อยเดียวก้มเก็บย่างเดียว <laughs> อะไรล่ะลูก เม็ดมะละกอเหรอ ไม่ขมเหรอคะ
ผมมากผมมาก
เอาขมมากขมมาก จะโตตีโตไปโตตีโตปตีโตปด อ่ะแล้วคุณหมอมาตรงนี้ทำไมนี่ยายหนักนะเนี่ย